Jeniz Present.
โอเคครับผมโมเนโต้ครับมาสาธิตการใส่ชุดรอดอนะครับผมใส่ไงให้แนวใส่ไงให้ดูดีครับผม หนึ่งครับเสื้อ กางเกงครับเป็นกางเกงขายาวนะครับอย่างที่เห็น ตามมาด้วยถุงเท้าครับผมเป็นถุงเท้ารอดอนะครับสีดำชนิดหนา แล้วที่ตามมานะครับก็คือเข็มขัดครับเป็นเข็มขัดรอดอนะครับผม หลายๆคนก็อาจจะใส่เข็มขัดกันเป็นทุกคนนะครับ ก็ปกติครับใส่กันตามปกติ อ่าอย่างนี้ โดยหัวเข็มขัดเนี่ยของรดจะต้องใสตลอดจะต้องเงา เราจะต้องหาอะไรมาขัดให้หัวเข็มขัดเงาตลอดนะครับ อ่าอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม ต่อมาก็คือจะเป็นเสื้อนะครับเสื้อนอก โดยเสื้อเนี่ยเราจะพับ พับอยู่ระหว่างครึ่งแขนของเราประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการพับก็คือพับเสื้อขึ้นมาปกติครับจะมี ความกว้างขนาดของที่เราพับนะครับประมาณสี่นิ้ว โอเคนะครับสี่นิ้ว ก็พับขึ้นมาในลักษณะนี้ อ่าลักษณะนี้ สวมใส่เลยครับ
รอดอเด็กไทยผมเกรียน ไปเรียนก็กอดรถเมล์ ไปรอแต่รอแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร
พอใส่เสร็จแล้วเราก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเอาเสื้อเข้าในกางเกง จัดให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม
รอดอเด็กดีทุกคน รอดออดทนถึงใจ พึ่งพาทานคงไม่หวั่นไหว รุ่นภัยมีภัยเรารบ รอคู่ฝึก เยี่ยมและโหด
โอเคก็ เรียบร้อยนะครับอย่างที่เห็น ก็เสื้อเข้าในกางเกงเรียบร้อยหัวเข็มขัดต้องเงานะครับ แขน อยู่ระหว่างครึ่งครึ่งแขนตรงนี้นะครับ อ่าสองข้างกระดุมติดทุกเม็ดนะครับผม ในลักษณะนี้นะครับ ก็ต่อมาก็จะตามด้วยซิ่งครับต้อง ซิ่งจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ น้อง ที่กำลังจะเข้าศึกษา รอดอนะครับรักษาดินแดน โดยเจ้าซิ่งเนี่ยจะมีหน้าที่ คือ ทำให้กางเกงอ่ะเป็นทรงกระบอกสวยงามครับไม่รีบ
เราจะยอมก็แต่เรื่องรัก เรื่องความรัก
โอเค
รอดอคงมัน
ตามมาก็จะเป็น รูปทรงอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าซิ่งนะครับ จะเป็นรูปทรงนี้แล้วก็เราก็จะ ซิ่งเนี่ยจะมีหน้าที่คือทำให้กางเกงเป็นทรงกระบอกสวยครับเป็นรูปอ่า เราก็จะม้วนม้วนอย่างนี้ อ่าม้วนให้เป็นรูป ทรงขาของเรานะครับ ส่วนตัวนี้ เรียกว่าอาร์มี่ครับ มีไว้รัดขากางเกงไม่ให้หลุดออกจากรองเท้านะครับผม อ่า ต่อไปเราก็มาดูวิธีการใส่เจ้าซิ่งกับอาร์มี่นะครับว่าใส่กันยังไงนะครับ อ่าก็ อย่างนี้นะครับ สวมเข้าไปเลยแล้วก็ ใส่ไว้ข้างในกางเกงอย่างนี้ พอเราก็จัด ให้มันเป็นทรงกระบอกสวยงามนะครับ พับกางเกง นิดหน่อย เพื่อให้จะเอา เจ้าอาร์มี่นะครับมารัดกางเกงเพื่อไม่ให้กางเกงเนี่ยหลุดออกจากรองเท้านะครับ ใส่อย่างนี้ อ่าเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็เป็นรองเท้านะครับ ส่วนวิธีการใส่รองเท้าเนี่ยก็ง่ายๆแต่ จะมี ผิดพลาดกันเล็กน้อยกันก็ตรงที่ การผูกเชือกครับ ผูกเชือกเนี่ยถ้าเป็นรองเท้าข้างขวา อ่าถ้าเป็นข้างขวาเนี่ยเราจะผูกเชือกขวาทับซ้ายนะครับ คือถ้าเชือกเชือกด้านขวาจะทับด้านซ้าย อ่าถ้าเป็นด้านซ้ายถ้าเป็นข้างซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นเชือกด้านซ้ายทับด้านขวา สลับกันอ่า ก็ลองใส่ดูเลยแล้วกันครับผม อ่าอย่างนี้ง่ายๆ
เที่ยวแล้วฝึก พ่อแห้ลอง จบหลักสูตรก็เลยดูพอ เราจะยอมกันแต่เรื่องรัก เรื่องความรัก
แล้วก็ผูก ให้เชือกไม่หลุดนะครับ ส่วนเชือกที่เหลือเนี่ยแล้วก็เหน็บไว้ในรองเท้า อ่า หา หรือก็จะมัด รวบข้อเท้าอย่างนี้ก็ได้ คือหาที่เก็บเชือกที่เหลือนะครับไม่ให้แบบย้อยลงไปอย่างเงี้ย ผูกไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ส่วนอีกข้างนะครับก็ ทำเหมือนกันใส่ปกติครับธรรมดา ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในการใส่เสื้อผ้ารอดอ อ่าสุดท้ายก็ตามด้วยหมวกครับ ใส่อย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นอันจบพิธีในการใส่ชุดรอดอนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังจะเข้าเตรียมศึกษารอดอนะครับ ก็ดูเอาได้ว่าใส่นิดเดียววิธีการใส่เป็นยังไงง่ายๆนะครับ ก็ไปหัดเอากันที่บ้านนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ
รอดอเด็กไทยผมเกรียน
On now, I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. Now. It's my life, it's now or never. But I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive.